สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม พิมพ์ปรกโพธิ์ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2515 ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ หยิมต้องแจ้งก่อนว่า คนที่สนใจมาเล่นสายหลวงพ่อกวยเนี่ยนะคะ ที่จะ ตัดสินใจจะซื้อก็ให้พิจารณาก่อนนะคะ แต่โดยปกติก่อนที่อิ่มจะมาทำคลิปลงนี่ก็คือผ่านตาเซียนพระนะคะ ที่เล่น กันเนี่ยสายนี้ก็หลายคนนะคะ คือที่เนี่ยเขาก็เล่นเนื้อแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเนื้อผงน้ำมัน เขาจะตีเข้าเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ แล้วมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะคะ คำว่าเล่นพระในที่นี้ก็คือมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะ แต่อิ่มก็ต้องแจ้งก่อนทุกครั้ง เพราะอย่างที่เห็นว่าหลายๆคลิป อิ่มจะบอกว่าถ้าใครสนใจจะเล่นพระสมเด็จนะคะ จะต้องไปดูข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆที่เป็นเซียนพระสายตรงแล้วเขาซื้อขายกันเกิดขึ้นจริงเนี่ย บางทีเขาลงข้อมูลไว้นะคะ แต่อย่างที่อิ่มเล่าให้ฟังนะคะว่าหลวงพ่อกวยนะคะ เวลาเขาเล่นกันเขา เล่นกันเนื้อแบบนี้ ถ้าเนื้อแบบผงน้ำมันเนื้อลักษณะนี้เขาตีเข้าเป็นหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะคะ แต่ว่าจะออกตรงจากวัดโฆสิตารามหรือวัดบ้านแคเลยหรือเปล่านะคะ ก็อาจ จะมีบางองค์นะคะ หรือบางองค์ก็ไปออกวัดอื่นไปทำสร้างและเสกร่วมกับพระเกจิอาจารย์ท่านอื่น ตรงนี้คนที่สนใจต้องศึกษานะคะ สำหรับองค์นี้นะคะที่อิ่มให้ดูนะคะ ก็จะมีสภาพสวยสมบูรณ์ ไม่มีรอยบิ่น ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยลานนะคะ ก็ถือว่าเป็นองค์ที่สวยนะคะ ก็ย้ำหลายๆครั้ง นะคะสำหรับคนที่จะเล่นสายหลวงพ่อกวยนะคะว่า เนื้อพระสมเด็จแบบนี้นะคะ ที่เป็นเนื้อผงน้ำมัน เขาจะตีเข้าเป็นหลวงพ่อกวย แล้วเล่นกันเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจจะเช่าบูชา ราคาอิ่มจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ใต้คลิปจะมีคำว่าคำอธิบายให้คลิกดูตรงนั้นนะคะ มี ID Line อิ่มอยู่นะคะ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะคะ ใครที่สนใจจะซื้อพระนะคะ ก็ให้พิจารณาดูก่อนนะคะ อาจจะให้คนที่เขาชอบสายนี้อยู่แล้ว พอดูเป็นหรือว่าดูหรือว่าเป็นเซียนสายตรงเลยนะคะ ให้เขาช่วยดูให้ก็ได้นะคะ แต่อย่างพระที่อิ่มนำมาลงคลิป อิ่มต้องแจ้งว่ามันผ่านตานะคะเซียนพระมาหลายคนแล้วนะคะ ก่อนอิ่มลงคลิป และอิ่มก็ดูอีกทีนะคะ เพื่อที่จะดูว่าพระเนี่ย เนื้อได้เนื้อถูกต้องนะคะ เนื้อเป็นเนื้อที่เขาเล่นกันสายนี้ แล้วสภาพองค์พระก็สวยสมบูรณ์นะคะ ไม่แตกไม่บิ่นไม่ลานนะคะ เพราะว่า ลูกค้าบางท่านนะคะจะชอบพระสวยๆนะคะ ดังนั้นก็จะเห็นว่าอิ่มก็จะคัดพระมาลงก่อนนะคะ นอกจากว่าบางองค์ที่เป็นพระใช้นะคะ ไม่ใช่พระเก็บก็อาจจะมีสึกนะคะ แต่ว่าคนที่ซื้อไปเขาซื้อเพราะว่าเป็นพิมพ์นั้นเป็นพิมพ์นี้เป็นของเกจิอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ หรืออาจจะเป็นสมเด็จวัดระฆังที่มีมวลสารนั้นมวลสารนี้อยู่เนี่ยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเหตุผลของแต่ละคนที่ซื้อเขาก็แตกต่างกันนะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไปเท่าตัวค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ